สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการแบ่ง หมวดหมู่สินค้านะครับ ด้วยโปรแกรม opencart เหมือนเดิม เหมือนคลิปแรก ที่เราได้คุยกันไปนะครับ ก็คือว่าล็อกอิน เหมือนเดิมเข้าไปสู่หลังร้านด้วยโปรแกรม opencart นะครับ เราก็จะมาแบ่งหมวดหมู่สินค้ากัน นะครับ การแบ่งหมวดหมู่สินค้าก็คือสามารถทำได้โดยที่ท่านไปที่แคตตาล็อกนะครับ แล้วก็มาที่ประเภท อันนี้ก็คือ สินค้าประเภทของสินค้าที่เราได้แยกหมวดหมู่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะมีหมวดหมู่หลัก และแยกออกไปเป็นหมวดหมู่ย่อยเนี่ย ทำยังไง ไม่ยาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันนะครับ หมวดสินค้า opencart หมวดหมู่หลักนะครับ จริงๆแล้วหมวดหมู่หลักเนี่ย อย่างเช่นกระเป๋าแฟชั่น กระเป๋าแฟชั่นก็อาจจะแยกไป ตามกระเป๋ายี่ห้อต่างๆ หรือว่าเป็นกระเป๋ายอดฮิตอะไรประเภทนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหมวดหมู่หลักของมันก็คือกระเป๋าแฟชั่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างกันดูนะครับว่า ถ้ามันเป็นหมวดหมู่หลักแล้วเราจะแยกหมวดหมู่ย่อยไปอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะ สมมุติว่าผมจะสร้างหมวด หมู่หลักชื่อว่า Gift Shop นะครับ ผมก็มาที่ Catalog ประเภทนี้คือการแยกหมวดหมู่ของสินค้านั่นเองครับ ผมก็คลิกที่เพิ่มเลย ชึบ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ เหมือนเดิม Gift Shop ภาษาอังกฤษ Gift Shop ภาษาอังกฤษก็ใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ หลักๆแล้วก็ให้ดูที่ดอกจันหน้าเมนูครับ อันนี้คือเราต้องใส่ให้ครบถึงจะบันทึกระบบได้นะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อมูลการออกแบบ ทีนี้อันนี้คือเมนูหลักใช่ไหมครับ ผมคลิกบันทึก Gift Shop โอเค ทีนี้พอผมได้เมนูหลักแล้ว Gift Shop เนี่ย มันอาจจะแยกไปว่านาฬิกาแว่นตาหมวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เพิ่ม เมนู หมวดหมู่สินค้าย่อยขึ้นมานะครับ คลิกเพิ่มด้านบน สมมุติว่าเป็น อะไรดี แว่นตาแล้วกัน แว่นตานะครับ ภาษาอังกฤษ จะใส่ภาษาไทยก็ได้ครับ เพราะว่าเว็บเรายัง ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็คือเป็นคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือใส่เป็นภาษาไทยไปก็ได้ครับ เพื่อให้ระบบมันสามารถที่จะบันทึกได้ นะครับ ทีนี้เรากำหนดให้แว่นตาเนี่ย จะเป็นหมวดหมู่ย่อยของ Gift Shop ใช่ไหม นี่ผมยังไม่ได้ refresh นะครับขอ refresh แป๊บนึง โอเค Gift Shop ตรงนี้ จะให้เป็นหมวดหมู่ย่อย แว่นตาเป็นหมวดหมู่ย่อยของ Gift Shop นะครับ ผมมากำหนดประเภทของสินค้าหลัก ถ้าเราไม่ได้มา เลือกตรงนี้นะครับ หมวดสินค้าที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นหมวดสินค้าหลักไปด้วยระบบ auto โดยตัวของมันเองนะครับ แต่ถ้าเรามากำหนดให้ว่าตรงนี้จะเป็น subset เป็นเมนูย่อยของ Gift Shop อีกทีหนึ่ง เราก็คลิกเลือกไปเลยที่ Gift Shop นะครับ แว่นตาผมเป็น หมวดย่อยของ Gift Shop จากนั้นก็คลิกบันทึกนะครับ โอเค เราก็จะได้ refresh แป๊บหนึ่ง เราก็จะได้นะครับ แว่นตาเป็นหมวดหมู่ย่อยของ Gift Shop เห็นไหมครับ พอเราคลิกที่ Gift Shop ก็จะขึ้นมาเลยว่าแว่นตานะครับ อาจจะเพิ่มอย่างอื่นก็ได้ครับ ทีนี้ใน Gift Shop อย่างเงี้ย เราจะเพิ่มหมวก สมมุติว่าเป็นหมวกนะครับ โอเค ข้อมูลเหมือนเดิมครับ Selection ให้ไปอยู่ใน Gift Shop โอเค นะครับ เราก็จะได้ ใน Gift Shop เราก็จะมีเมนูย่อยคือหมวกกับแว่นตานะครับ ทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วถ้าเราอยากจะ แว่นตาอยากจะแยกไปอีกอ่ะ ได้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาที่เพิ่ม แว่นตาประเภทไหน แล้วเราจะแยกแว่นกันแดดให้อยู่ในแว่นตาอีก นะครับ แว่นกันแดดให้อยู่ในแว่นตา เราก็มาเพิ่มเมนูเหมือนเดิม แต่ทีนี้ตรงเนี้ยในส่วนประเภทสินค้าเราก็ selection ให้มันอยู่ใน Gift Shop และแว่นตานะครับ อีกหนึ่งครั้ง ก็จะแยกไปได้ถึง 3 หมวดเลยนะครับ เรามา refresh ดู นะครับ แว่นตาก็จะมีให้เลือกนะครับ จริงๆ ถ้าคุณใส่เพิ่มเป็นแว่นกันแดด แว่นสายตา แว่นสีอะไรก็ได้ มันก็จะ ย่อยลงไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ การแยกหมวดหมู่ในโปรแกรม opencart นะครับ